ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราๆนั่นก็คือผลไม้ที่ช่วยบำรุงสุขภาพและปกป้องร่างกายในวัย หกสิบ ปีขึ้นไป หลายคนอาจคิดว่าแค่กินผลไม้ก็สุขภาพดีแล้ว แต่จริงๆแล้วผลไม้บางชนิดนั้นไม่ได้เหมาะสมกับผู้สูงอายุทั้งหมดและบางชนิด ยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพหัวใจสมองและกระดูกได้อย่างน่าอัศจรรย์ เราจะมาเจาะลึกถึงสี่ผลไม้สำคัญที่เหมาะกับวัยนี้เริ่มตั้งแต่บลูเบอร์รี่ผลไม้สีฟ้าที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ความจำดีขึ้นตามด้วยแอปเปิลผลไม้ยอดฮิตที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและเสริมสร้างสุขภาพหัวใจแล้วก็อย่าพลาดอะโวคาโดผลไม้ที่อุดมด้วยไขมันดีช่วยบำรุงสมองและกระดูกของเราและสุดท้ายมะละกอผลไม้ที่ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารและลดการอักเสบในร่างกาย ในวัยนี้ร่างกายของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงการดูแลสุขภาพจึงต้องใส่ใจมากขึ้นเพราะทุกอย่างที่เรากินส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรงวันนี้ผมจะเล่าถึงประโยชน์และวิธีการเลือกผลไม้ที่เหมาะสม เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆและยังช่วยให้คุณมีสุขภาพดีแข็งแรงสดชื่นในทุกๆวัน ผลไม้สี่ชนิดที่ผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาดประการแรกส้มโอผลไม้เงียบที่ฆ่าคนกินยาหลายคนเพียงแค่เห็นครั้งแรกส้มโอดูเหมือนไม่เป็นอันตรายแม้สวยงามเนื้อส้มโอสีชมพูสดใสรสขมชุ่มชื่นและชื่อเสียงด้านสุขภาพหัวใจทำให้ส้มโอกลายเป็นอาหารเช้ายอดนิยมในหลายบ้านแต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีผลไม้นี้ซ่อนภัยร้ายที่คนส่วนใหญ่มองข้ามอย่างแรงกล้า เบื้องหลังความน่ากินนี้คือภัยชีวเคมีที่แทบไม่มีใครพูดถึงภัยที่ค่อยๆรบกวนยาที่ช่วยให้หัวใจเต้นปกติความดันเลือดคงที่และช่วยลดความวิตกกังวลในร่างกายส้มโอมีสารประกอบชนิดหนึ่งที่ไปขัดขวางเอนไซม์ในตับชื่อ ซี วาย พี สาม เอ สี่ ซึ่งมีหน้าที่สลายยาสำคัญหลายชนิดที่ผู้สูงอายุใช้เป็นประจำ ประการที่สองเมื่อเอนไซม์นี้ถูกขัดขวางยาที่คุณกินอาจสะสม ในกระแสเลือด ในระดับสูงอันตรายเหมือนแม่น้ำที่ถูกกั้นไม่ให้น้ำไหลผลลัพธ์อาจรุนแรงมากเช่นกล้ามเนื้อสลายตัวจากยากลุ่มสแตตินจังหวะหัวใจผิดปกติที่เป็นอันตรายถึงชีวิตเลือดออกมากเกินไปจากยาละลายลิ่มเลือดหรือฤทธิ์ยากล่อมประสาทจากยาแก้วิตกกังวลที่รุนแรงขึ้น สำหรับคนที่ต้องพึ่งพายารักษาชีวิตผลไม้ที่ดูเหมือนดีนี้อาจกลายเป็นฆาตกรเงียบโศกนาฏกรรมคือคนสูงอายุส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้พวกเขากินส้มโอในตอนเช้าแล้วกินยาหลังอาหารเช้า โดยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันจนกว่าจะถูกนำส่งห้องฉุกเฉิน บางคนไม่ได้มีโอกาสเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อเชื่อสิ่งที่ดูเหมือนดีโดยไม่รู้ความจริงนี่ไม่ใช่เรื่องงอของความกลัวโดยไม่จำเป็นแต่มันคือปัญญาจากประสบการณ์ส้มโอไม่ใช่สิ่งเลวร้ายโดยเนื้อแท้แต่สำหรับผู้สูงอายุที่กินยาซึ่งรวมถึงชาวอเมริกันกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีมันไม่คุ้มเสี่ยงเลย ยังมีผลไม้อื่นที่ปลอดภัยกว่าให้เพลิดเพลินโดยไม่ต้องเสี่ยงกับหัวใจตับหรือชีวิตแต่ถ้าส้มโอที่ดูสดใสและสดชื่นอย่างนี้สามารถซ่อนภัยอันตรายอย่างเปิดเผยผลไม้อื่น ที่ดูปลอดภัยและอาจกำลังทำร้ายสุขภาพของคุณโดยไม่รู้ตัวเรามาดูผลไม้ชนิดที่สองกันมันเล็กหวานและอันตรายเกินคาดเมื่อกินมากเกินไป ถ้าคุณยังดูและเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์เลขหนึ่งด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณอยู่กับผมตอนนี้เรามาต่อกันที่ข้อที่สองผลไม้รีบผลไม้หวานแต่เป็นอันตรายสำหรับโรคข้ออักเสบ และเบาหวานเชอรี่ลูกเล็กๆหวานหวานและดูเหมือนไม่เป็นอันตรายสำหรับหลายคนมันทำให้นึกถึงฤดูร้อนพายสดๆที่วางไว้บนหน้าต่างถ้วยเชอรี่ในงานปิกนิกและความรู้สึกกรุบเมื่อเมล็ดหลุดออก แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นสิ่งที่เคยเป็นของหวานอาจกลายเป็นศัตรูเงียบต่อสุขภาพคุณรู้ไหมว่าเชอรี่โดยเฉพาะถ้ากินปริมาณมากหรือในรูปแบบเข้มข้นเช่นน้ำเชอรี่ผลไม้แห้งและน้ำเชื่อมมีน้ำตาลธรรมชาติสูงมากหนึ่งถ้วยเชอรี่หวานมีน้ำตาลเกือบ ยี่สิบ กรัมสำหรับร่างกายที่ยังอายุน้อยมีระบบเผาผลาญเร็วและตอบสนองอินซูลินดีอาจไม่เป็นปัญหาใหญ่ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองหรือมีภาวะก่อนเบาหวานหรือแม้แต่ดื้ออินซูลิน ที่ยังไม่วินิจฉัยน้ำตาลเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูงเป็นอันตรายต่ออวัยวะและทำให้เหนื่อยหมองมัวและเปราะบางมากขึ้น และอันตรายไม่ได้หยุดแค่น้ำตาลเชอรี่มีความเป็นกรดตามธรรมชาติและสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการอักเสบข้ออักเสบหรือปวดข้อความเป็นกรดนี้สามารถทำให้อาการแย่ลง ใช่เชอรี่สดมีสารต้านอนุมูลอิสระแต่ถ้ากินมากเกินไปโดยเฉพาะในรูปแบบแปรรูปกรดและน้ำตาลในเชอรี่จะย้อนกลับมาทำร้ายสิ่งที่คุณหวังว่าจะบรรเทาร่างกายอาจทำให้อาการเจ็บปวดที่พยายามหลีกเลี่ยงแย่ลงและคุณต้องจ่ายด้วยอะไร คือความเสียหายที่ค่อยๆเกิดขึ้นแบบเงียบๆคุณอาจไม่รู้สึกทันทีแต่อาการปวดเข่าที่ทำลายการเดินตอนเช้าระดับน้ำตาลที่พุ่งสูงจนทำให้เวียนหัวคืนที่นอนไม่หลับเพราะข้อมูลทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกัน ถ้วยเชอรี่ที่กินไปอย่างบริสุทธิ์ใจกลับกลายเป็นสาเหตุของความเจ็บปวดความไม่มั่นคงและความเสียหายระยะยาวมันเจ็บปวดเพราะเชอรี่นั้นดูปลอดภัยแต่ความจริงคือเมื่อเราอายุมากขึ้นความหวานก็ต้องถูกตั้งคำถาม และถ้าผลไม้เล็กๆเหล่านี้สามารถทำลายสมดุลได้ขนาดนี้ลองนึกดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าระดับโพแทสเซียมในร่างกายพุ่งสูงจากสิ่งที่ธรรมดากว่านั้นสิ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนกินทุกวันโดยไม่คิดอะไร ประการที่สามกล้วยโพแทสเซียมมากเกินไปอาจเป็นอันตรายตลอดชีวิตของเรากล้วยมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพพอง่ายสะดวก และเต็มไปด้วยโพแทสเซียมเราถูกสอนว่ากล้วยยอช่วยลดตะคริวเพิ่มพลังงานและดีต่อหัวใจสำหรับร่างกายที่ยังเด็กอาจจะจริงแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายไม่สามารถย่อยและดูดซึมสารอาหารเหมือนเดิมได้อีกแล้ว และของดีมากเกินไปก็อาจกลายเป็นภัยเงียบกล้วยมีโพแทสเซียมสูงใช่แต่ว่าสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่ไตอ่อนแอโรคหัวใจหรือกินยาควบคุมความดันโลหิตเช่น ACE inhibitors หรือยาขับปัสสาวะที่เก็บโพแทสเซียมไว้โพแทสเซียมนี้อาจสะสม ในระดับอันตราย ไตที่เคยกรองได้ดีเริ่มช้าลงและโพแทสเซียมส่วนเกินก็ไม่ถูกขับออกจากร่างกายมันสะสมในเลือดรบกวนจังหวะหัวใจการหดตัวของกล้ามเนื้อและแม้แต่ความชัดเจนของสมองภาวะนี้เรียกว่าไฮเปอร์แคลมีแม้ไม่ค่อยมีข่าวแต่ทำให้ผู้สูงอายุนับพันต้องเข้าโรงพยาบาลทุกปี แค่กินกล้วยมากเกินไปในหนึ่งสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วคุณอาจรู้สึกใจสั่นขาอ่อนแรงหรือรู้สึกแปลกๆแต่เมื่ออาการปรากฏความเสียหายอาจเกิดขึ้นแล้ว และราคาที่คุณต้องจ่ายคือผลไม้ที่ควรบำรุงแต่กลับเสี่ยงทำลายสมดุลพลังงานและจังหวะหัวใจ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่เคยสงสัยกล้วยเพราะมันดูเรียบง่ายและดีต่อสุขภาพแต่ความเรียบง่ายอาจหลอกลวงโดยเฉพาะเมื่อระบบภายในร่างกายเปราะบางกว่าที่เห็นภายนอก ดังนั้นก่อนหยิบกล้วยลูกต่อไปถามตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ร่างกายต้องการจริงๆหรือแค่สิ่งที่เราคุ้นเคยเพราะบางครั้งอันตรายไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรากลัวแต่มันอยู่ที่สิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นไร และนั่นคือความจริงกับผลไม้ที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังภาพลักษณ์สุขภาพผลไม้ที่หลายคนคิดว่าเป็นของว่างแต่จริงๆแล้วเป็นกับดักน้ำตาลเข้มข้นในคราบโภชนาการแห้ง ประการที่สี่ผลไม้แห้งระเบิดน้ำตาลที่ซ่อนอยู่มันถูกบรรจุในถุงขนมเล็กๆดูเหมือน ไม่เป็นอันตรายแม้แต่ลูกเกดอินทผลัมแอปริคอตแห้ง แครนเบอรี่ เราเห็นมันในถุงผสมผลไม้แห้งโรยบนข้าวโอ๊ตหรือวางไว้ในห้องรอแพทย์ ในฐานะทางเลือกสุขภาพแต่สำหรับผู้สูงอายุผลไม้แห้งมักซ่อนความจริงมืดมนไว้ใต้ผิวที่เหี่ยวย่นมันคือระเบิดน้ำตาลในคราบสุขภาพหลายคนไม่รู้ว่าเมื่อผลไม้ถูกตากแห้งน้ำจะระเหยไปแต่ปริมาณน้ำตาลยังคงอยู่และเข้มข้นในปริมาณเล็กลง กำมือของลูกเกดอาจดูไร้พิษภัยแต่เทียบเท่ากับการกินองุ่นทั้งหวีโดยไม่มีใยอาหารไม่มีน้ำให้ชุ่มและน้ำตาลทั้งหมดถูกบีบเข้มข้นผลไม้ส่วนใหญ่ในร้านยังเคลือบน้ำตาลเพิ่มหรือติดสารกันบูดซัลไฟต์ซึ่งอาจกระตุ้นโรคหืดไมเกรนและทำให้อักเสบในลำไส้ สำหรับพวกเราผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่มีเบาหวานความดันสูงหรือระบบย่อยอาหารอ่อนแอขนมขบเคี้ยวเล็กๆเหล่านี้สามารถทำลายสุขภาพแบบเงียบๆทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงท้องไม่สบายและที่แย่ที่สุดคือให้ความรู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพคุณคิดว่าคุณเลือกได้ดีแต่ร่างกายต้องจ่ายราคาที่เงียบเชียบ และราคาที่ต้องจ่ายคือความเสียหายที่เกิดจากขนมขบเคี้ยวสุขภาพในทุกวันที่ทำให้กลูโคสเพิ่มขึ้นทำให้หัวใจต้องทำงานหนักท้องอืดรบกวนการนอนและพลังงานตกต่ำ หลังน้ำตาลพุ่งผลไม้แห้งอาจดูเหมือนเพื่อนแต่สำหรับผู้สูงอายุหลายคนมันกลายเป็นขโมยที่มองไม่เห็นคอยขโมยความสบายสมดุลและความมั่นคงของระบบเผาผลาญทีละน้อย เราต้องเรียนรู้ที่จะตั้งคำถาม ไม่ใช่แค่สิ่งที่หวาน แต่รวมถึงสิ่งที่ถูกบรรจุและแปรรูปมาอย่างสวยงามแต่กลับทำร้ายร่างกาย เพราะผลไม้บางชนิด เมื่อแห้งแล้วอาจหลอกเราได้ส่วนผลไม้สดและสมบูรณ์ ก็ยังเป็นยาที่ร่างกายต้องการ ดังนั้นเรามาเปลี่ยนเป็นความหวังกันผลไม้ที่ช่วยฟื้นฟูปกป้อง และเพิ่มพลังแม้ในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป คุณควรกินอะไรทุกสัปดาห์เพื่อให้ความคิดเฉียบคมแข็งแรงและมั่นคง เริ่มจากผลไม้สีฟ้าขนาดเล็กที่อาจช่วยรักษาความทรงจำของคุณผลไม้สี่ชนิดที่ควรกินหลังอายุ หกสิบ ประการแรกบลูเบอร์รี่ตัวช่วยปกป้องสองมีอะไรบางอย่างที่มหัศจรรย์ในบลูเบอร์รี่ลูกเล็กๆเรียบง่าย และไม่โดดเด่น เหมือนผลไม้สีสันสดใส แต่ภายในลูกเล็กๆนี้มีของขวัญทรงพลังของธรรมชาติ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยสูงอายุ เมื่อความทรงจำเริ่มเลือนลางและความชัดเจนบางครั้งร่วงหล่นเหมือนทรายผ่านมือบลูเบอร์รี่ให้ความหวัง ไม่ใช่แค่ความสบายใจ แต่คือการปกป้องวิทยาศาสตร์ยืนยันสิ่งที่หลายคนรู้สึกมานาน สิ่งที่เรากินมีผลต่อความคิดความทรงจำและแม้แต่ความรู้สึก และในบรรดาผลไม้ที่ศึกษาด้านสุขภาพสมองบลูเบอร์รี่อยู่แถวหน้าสุด อุดมด้วยสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นเม็ดสีฟ้าลึกที่ไม่เพียงแค่ให้สีแก่ผลไม้แต่ยังทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ข้ามกำแพงสมอง เพื่อลดการอักเสบปรับปรุงการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองและปกป้องจากความเครียดออกซิเดทีฟที่ค่อยๆทำลายความทรงจำและการทำงานของสมอง การกินบลูเบอร์รี่เป็นประจำสัมพันธ์กับการชะลอการเสื่อมของสมองการตัดสินใจที่ดีขึ้น และลดความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์สำหรับผู้สูงอายุนี่ไม่ใช่คำสัญญาเล็กน้อย แต่มันคือเส้นชีวิต มันหมายถึงเวลาที่มากขึ้นที่จะจดจำชื่อคนที่รักช่วงเวลาที่ชัดเจนในยามเช้าเงียบสงบ และความเป็นอิสระที่มากขึ้นเมื่อมันสำคัญที่สุด แต่ความงดงามของบลูเบอร์รี่ไม่ได้อยู่แค่ประโยชน์ต่อสมองมันยังช่วยควบคุมความดันโลหิต สนับสนุนสุขภาพหัวใจ และมีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับผู้เป็นเบาหวาน และผู้ที่มีปัญหาหัวใจครึ่งถ้วยง่ายๆเติม ในโยเกิร์ตข้าวโอ๊ตหรือกินเปล่าๆก็สามารถทำให้เกิดความแตกต่างจริงๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยยาเม็ดและใบสั่งยาเรามักลืมไปว่ายารักษาที่ทรงพลังที่สุดบางชนิดกลับเติบโตจากพื้นดินบลูเบอร์รี่คือหลักฐานที่ชัดเจนพวกมันไม่เพียงแค่บำรุงแต่ยังปกป้องฟื้นฟูและช่วยรักษาสิ่งสำคัญที่สุดไว้อย่างอ่อนโยนนั่นคือจิตใจของคุณและถ้าเจ้าผลไม้สีฟ้าตัวเล็กนี้ช่วยให้ความทรงจำของคุณเฉียบคมขึ้นลองจินตนาการดูว่าผลแอปเปิลกรอบที่อุดมด้วยไฟเบอร์จะช่วยปกป้องหัวใจได้อย่างไรและทำไมแค่กินวันละผลถึงช่วยให้คุณไม่ต้องพบหมอได้จริงๆแอปเปิลสองผลไม้ยอดฮีโร่แห่งไฟเบอร์เพื่อหัวใจมีคำพูดเก่าแก่ที่แฝงด้วยภูมิปัญญาว่ากินแอปเปิลวันละผลหมอไม่ต้องมาและแม้จะฟังดูเรียบง่ายและเก่าแก่ผลไม้ธรรมดาธรรมดานี้แฝงความจริงที่สำคัญสำหรับคนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่หัวใจของเราต้องการการดูแลมากขึ้นระบบย่อยอาหารของเราเริ่มเปราะบางและร่างกายเรียกร้องความสมดุล แอปเปิลมอบการปกป้องที่ทรงพลังในรูปแบบที่ธรรมดาที่สุด แอปเปิลมีไฟเบอร์ละลายน้ำสูง โดยเฉพาะเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ชนิดหนึ่ง ที่จับกับคอเลสเตอรอลในระบบย่อยอาหารและช่วยกำจัดก่อนที่จะเข้าสู่กระแสเลือดสำหรับผู้สูงอายุนั่นหมายความว่าแอปเปิลช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ที่ไม่ดีลดความเสี่ยงหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง โดยไม่ต้องพึ่งยาเม็ดเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีแคลอรี่และน้ำตาลต่ำตามธรรมชาติ ทำให้เป็นของว่างที่ปลอดภัยและยาวนานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและจัดการน้ำหนักอย่างเหมาะสม ซึ่งล้วนจำเป็นสำหรับสุขภาพหัวใจและข้อในวัยชราแต่แอปเปิลไม่ได้ปกป้องแค่หัวใจไฟเบอร์ในแอปเปิลยังช่วยส่งเสริมระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงลดอาการท้องผูก ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยและน่าหงุดหงิดเมื่อเราแก่ตัวลง และสารต้านอนุมูลอิสระในเปลือกอย่างคอเรตินและฟลาโวนอยด์ช่วยต้านการอักเสบส่งเสริมสุขภาพโดยรวมแม้ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งบางชนิด และโรคเสื่อมสมรรถภาพระบบประสาท อีกทั้งแอปเปิลยังเป็นผลไม้ที่คุ้นเคยลึกซึ้งนำความทรงจำถึงฤดูเก็บเกี่ยว ในฤดูใบไม้ร่วงพายโฮมเมด และความสุขง่ายๆของการกัดกรอบในวันที่อากาศเย็น นั่นคือความสบายใจและการบำรุงทั้งทางกายและใจผลไม้เพียงชนิดเดียวที่เข้าถึงง่ายนี้สามารถเปลี่ยนสุขภาพของคุณอย่างลึกซึ้งได้ ดังนั้นใช่แล้วกินแอปเปิลวันละผลจริงๆทำให้ชีวิตแตกต่างได้ไม่ใช่แค่สิ่งที่มันให้แต่ยังช่วยปกป้องร่างกายของคุณจากสิ่งที่อาจทำร้ายและถ้าแอปเปิลคือผู้พิทักษ์เงียบของหัวใจผลไม้อะไรที่เลี้ยงกระดูกสมองและผิวพรรณของคุณพร้อมกันมันครีมมี่เข้มข้นและมักถูกเข้าใจผิด ขอพูดถึงอะโวคาโดผลไม้ที่อุดมไปด้วยไขมันดีบำรุงร่างกายในบรรดาผลไม้บนโต๊ะอะโวคาโดโดดเด่นไม่เหมือนใครไม่หวานจัดไม่มีสีสันสดใส และไม่ใช่ผลไม้ที่คุณจะเห็นวางในชามบนเคาน์เตอร์แต่สำหรับคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอะโวคาโดไม่ใช่แค่ของกิน แต่มันคือพลังสำหรับความยืนยาวความชัดเจนและความแข็งแรงอุดมด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวไขมันที่ร่างกายต้องการในวัยชราไขมันที่ไม่ทำให้หลอดเลือดอุดตันแต่ปกป้องหัวใจบำรุงสมองและลดคอเลสเตอรอลไม่ดีช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกายบรรเทาอาการปวดข้อและช่วยให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคหัวใจหรือพยายามป้องกันโรคนี้ผลไม้ชนิดนี้ช่วยเปลี่ยนเกมได้แต่ประโยชน์ไม่หยุดแค่นั้นอะโวคาโดเต็มไปด้วยวิตามินเคจำเป็นต่อความแข็งแรงของกระดูกและป้องกันการแตกหักซึ่งหลายคนมักไม่ใส่ใจจนกว่าจะล้ม และรับรู้ถึงความเปราะบางนอกจากนี้ยังมีโฟเลตและโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันโลหิตปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยสารลูทีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอะโวคาโดช่วยส่งเสริมสุขภาพดวงตาป้องกันโรคจุดภาพชัดและการสูญเสียการมองเห็นตามวัยนอกเหนือจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วอะโวคาโดยังให้ความรู้สึกหรูหราไม่ใช่แค่เนื้อสัมผัสแต่ในความรู้สึกที่มันมอบให้สไลด์เล็กน้อยบนขนมปังโฮลเกรนหรือตักวางคู่กับผักสด มันให้ความรู้สึกเหมือนการบำรุงไม่ใช่ข้อจำกัดในช่วงชีวิตที่อาหารหลายชนิดถูกจำกัดอะโวคาโดบอกว่า ฉันมาเพื่อช่วยไม่ใช่ทำร้าย ดังนั้นในขณะที่คนอื่นอาจตามล่าหาเทรนด์หรือซูเปอร์ฟรุตแปลกใหม่ ผลไม้ครีมมี่สีเขียวนี้กลับมอบพลับอย่างเงียบๆสม่ำเสมอ และลึกซึ้ง และถ้าอะโวคาโดช่วยเสริมกระดูกและความสดใสในสมองลองนึกถึงผลไม้ที่ไม่เพียงบรรเทาระบบย่อยอาหารแต่ยังช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย โดยเฉพาะในข้อที่คุณรู้สึกชัดเจนที่สุด เรามาทำความรู้จักกับพลังการรักษาของมะละกอกัน สีมะละกอผลไม้มหัศจรรย์เรื่องย่อยอาหารและต้านการอักเสบในโลกที่เต็มไปด้วยยาลดกรดครีมทาข้อและอาหารเสริม ไม่มีที่สิ้นสุดเรามักลืมไปว่าความบรรเทาที่ทรงพลังที่สุดบางครั้งมาจากสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดมะละกอซึ่งมีเนื้อนุ่มสีทองและรสหวานแบบเขตร้อน ไม่ใช่แค่ของว่างที่อร่อยเท่านั้น แต่เป็นยารักษาธรรมชาติ โดยเฉพาะสำหรับคนในวัยสูงอายุเมื่อเราแก่ตัวระบบย่อยอาหารจะอ่อนไหวมากขึ้นอาหารที่เคยย่อยง่ายกลับทำให้ท้องอืดอึดอัด หรือกรดไหลย้อนแต่ในมะละกอมีเอนไซม์ธรรมชาติที่ชื่อว่าปาปาอิน ช่วยย่อยโปรตีนอย่างอ่อนโยนลดภาระของระบบย่อยอาหารสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการย่อยอาหารช้าท้องผูก หรือผลข้างเคียงจากการใช้ยา ระยะยาวมะละกอไม่เพียงให้ความสบายแต่ยังมอบความบรรเทา นอกจากประโยชน์ด้านระบบย่อยมะละกอยังอุดม ด้วยวิตามินซี เอ และอีสารอาหาร ที่ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันปกป้องผิวและต้านการอักเสบ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเรื้อรังอย่างข้ออักเสบ และโรคหัวใจสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อแข็งตัวการอักเสบ หรือภูมิคุ้มกันต่ำมะละกอทำงานเงียบๆเพื่อฟื้นฟูสมดุล และลดความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในร่างกายทุกวัน เนื้อมะละกอเนียนนุ่มรสชาติอ่อนโยน และผลลัพธ์ทรงพลังไม่ต้องปรุงไม่ต้องเตรียมอะไรมาก แค่สไลด์ไม่กี่ชิ้น ต่อวันก็ช่วยดูแลร่างกายจากภายในสู่ภายนอกมากกว่าของกินมะละกอเตือนเราว่าการรักษาไม่ได้มาจากขวดยาเสมอไปบางครั้งมันมาในเปลือกธรรมชาติ พร้อมมอบให้ผู้ที่แสวงหาความสมบูรณ์แบบแทนการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วน และเมื่อเราสำรวจผลไม้ที่ช่วยบำรุงสมองเสริมหัวใจสร้างกระดูก และบรรเทาระบบย่อยอาหารคำถามคือแล้ว ถ้านำทั้งหมดนี้มารวมกันละ เราจะสร้างวิถีชีวิตง่ายๆในแต่ละวันเพื่อปกป้องอนาคตทีละคำได้อย่างไร มาค้นหาคำตอบกัน สุขภาพของคุณอยู่ในมือคุณทีละคำในบทสุดท้ายของชีวิต มีความจริงที่เงียบสงบแต่ชัดเจนขึ้นทุกปีว่า เราไม่สามารถประมาทสุขภาพได้อีกต่อไปอาหารที่เคยกินอย่างไม่คิดอะไรอาหารที่เติบโตมากับเราร่วมฉลองด้วยหรือแค่กินตามนิสัยกลับมีน้ำหนักใหม่ ทุกคำกัดนั้นนำมาซึ่งการเยียวยาหรือเพิ่มภาระให้ร่างกายแต่ความหวังอยู่ตรงนี้ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเลือกสิ่งที่ดีกว่าและบางครั้งการเลือกที่ดีกว่าไม่ต้ององรุนแรงหรือยากเลยมันง่ายเหมือนหยิบบลูเบอร์รี่แทนผลไม้อบแห้งเลือกแอปเปิลแทนขนมหวานหรือน้ำตาลสไลด์อะโวคาโดแทนสเปรดแปรรูปและเติมมะละกอลงในอาหารเช้าแทนการพึ่งยาเม็ด การตัดสินใจเล็กๆเหล่านี้ เมื่อทำซ้ำวันแล้ว วันเล่าจะสร้างสิ่งที่ทรงพลังขึ้นหัวใจที่แข็งแรงขึ้นสมองที่แจ่มใสขึ้นข้อที่มั่นคงขึ้นระบบย่อยอาหารที่ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกควบคุมสุขภาพของตัวเองได้นั่นคือของขวัญที่ควรได้รับการปกป้องเราต้องยอมรับด้วยความเมตตาและปัญญาว่าอาหารบางอย่างไม่เหมาะกับเราอีกต่อไป ผลไม้บางชนิดแม้จะเป็นธรรมชาติและเคยเป็นประโยชน์อาจกลายเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับระบบร่างกายที่แก่ตัวลงเช่นส้มโอกล้วยเชอรี่ผลไม้อบแห้งพวกมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายแต่ต้องใช้ความระมัดระวังต้องใส่ใจเรื่องยาที่กินระดับน้ำตาลในเลือดไตและสุขภาพเฉพาะตัวและการใส่ใจนี้ไม่ใช่ความกลัวแต่มันคือความ คือความเคารพต่อร่างกายที่พาเราผ่านปีเหล่านี้มาขอให้เป็นเครื่องเตือนใจไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่คุณไม่สามารถมีได้แต่คือทุกอย่างที่คุณยังสามารถมีได้ธรรมชาติมอบอาหารบำบัดอันอุดมสมบูรณ์ให้เราเราเพียงต้องเลือกด้วยความตั้งใจดังนั้นไม่ว่าคุณจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือมากกว่านั้นจงรู้ไว้สุขภาพของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลัง แต่มันอยู่ตรงนี้ตอนนี้ในทุกมื้ออาหารทุกการเลือกผลไม้ที่คุณยินดีต้อนรับเข้ามาในชีวิตอาจมากกว่าของกินมันอาจเป็นคู่หูแห่งความยืนยาวเป็นผู้ปกป้องเป็นการแสดงความเคารพต่อตัวเองในแต่ละวันและเมื่อคุณดูแลร่างกายด้วยความรู้และความรักเช่นนี้คุณไม่ได้แค่เพิ่มปีให้ชีวิตแต่คุณยังเพิ่มชีวิตให้กับปีเหล่านั้นด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบครับหวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ที่เหมาะกับผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่แอปเปิลอะโวคาโดหรือมะละกอจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและเห็นความสำคัญของการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัยเพื่อสุขภาพที่ดีแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตอนนี้ผมอยากถามทุกท่านครับว่าจากสิ่งที่ได้ฟังมาในวันนี้มีอะไรที่ทำให้คุณประทับใจหรือรู้สึกอยากนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดคุณคิดว่าจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรจากการดูแลเรื่องอาหารและผลไม้แบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อให้เราได้เรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันครับ อย่าลืมนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณและคนที่คุณรักกรุณากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆและครอบครัวได้รู้ด้วยเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันสร้างสังคมผู้สูงวัยที่มีสุขภาพดีไปด้วยกันและถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องฉลาดในวัยชราอย่าลืมกดสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆที่จะช่วยดูแลสุขภาพและชีวิตวัยเกษียณของคุณในอนาคตครับ